ค่ะวันนี้
นั้นขอบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย
ควบคุมเสียงพร้อม
จงทำความรู้สึกในตัวเองว่าเรามีความดีพ
ก่อสร้างนะคะ
อที่จะไปนิพพานได้
ค่ะก็ขอ
คำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านมุ่งนิพพาน
ของทุกท่านสวัสดีค่ะ
แต่ว่าจงคิดถึงความเป็นจริงว่าการไปนิพพานวันนี้ และตอนกลางวัน ด้วยวันก่อนก็ตาม จงมีความเข้าใจว่ามันเหมือนกับบ้านของเราปลูกอยู่ที่ฝั่งโน้น เรายังไม่เคยไป แต่เขาบอกว่าบ้านมีอยู่ แต่ว่าเราสามารถข้ามไปเที่ยวได้แล้วกลับมา ข้อนี้มีอุปมาชั้นใด สวรรค์ก็ดีพรหมโลกก็ดีนิพพานก็เช่นเดียวกัน เราไปเที่ยวกันวันนี้หรือวันก่อนถือว่าไปเที่ยว ไปเพราะจิตบริสุทธิ์ชั่วขณะเดียว แต่เนื้อแท้จริงๆยังไปไม่ได้ ต้องกลับมาฟื้นฟูคุณธรรม ในตัวของเราเองให้มีความดีพอที่ไปนิพพานได้แน่นอน คนจะไปนิพพานได้เพราะอะไร มาเที่ยวนี้ขอเทศขอพูดแบบง่ายๆจะไปได้เพราะเหตุสามประการคือหนึ่งทาน สองศีลสามภาวนา เอาอย่างง่ายนะยกทรงนะ
ครับ
ง่ายไม่ทาน ทานการให้ วันนี้ก็จะพูดกันเฉพาะเรื่องของทานก่อน การให้ทานในบรรดาท่านพุทธบริษัท ถ้าให้จริงๆถึงขั้นที่สุดของทานต้องสามารถไปนิพพานได้ จะมีต้องเทศค้านเปล่าเนี่ย
ครับนั่นน่ะสิ
ไม่ค้านนะ
ครับครับ
ทานมีสามขั้นหนึ่งวัตถุทาน สองธรรมทาน สามอภัยทาน สำหรับวัตถุทานบรรดาญาติโยมพุทธบริษัท ทำกันแล้วทุกคนนะ มาที่นี่เข้าใจว่าทุกคนถวายสังฆทานกันแล้วบ้างไม่ได้ถวายสังฆทานบ้าง การทานคือการให้ นี่เฉพาะวันนี้แต่วันก่อนๆเราเคยทำมาแล้ว วัตถุทาน ก็แบ่งเป็นหลายชั้น แต่วันนี้ยังจะไม่พูดถึงชั้นก่อน อยากขอว่าวัตถุทานที่เราให้แล้วสามารถไปเกิดบนสวรรค์ได้ แล้วก็ศีลก็เช่นเดียวกัน ถ้ามีศีลบริสุทธิ์ก็สามารถไปเกิดบนสวรรค์ได้ สำหรับภาวนานี่ถ้าอย่างต้นอย่างไม่น้อยก็ไปเกิดบนสวรรค์ได้ ถ้าอย่างกลางไปพรหมโลกได้อย่างสูงสุดปณิพพานได้ วันนี้จะพูดเฉพาะทานก่อน ถ้าเวลามีพอก็จะพูดถึงศีล คำว่าทานคือการให้ การให้ในของบรรดาท่านพุทธบริษัทจงทราบความประสงค์องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ว่าไม่ใช่ให้จนหมดตัว หรือว่าไม่ให้จนทั้งเราเองลำบาก ก่อนที่จะให้ต้องดูก่อนว่าถ้าเราให้ไปแล้วเราจะเดือดร้อนไหม สมมติว่าถ้าเรามีทรัพย์สินจำกัดพอกินพอใช้ อย่างนี้ให้โดยวัตถุทานไม่ได้ ถ้าให้ได้เราอด เราก็ต้องงดไม่ให้ แต่ว่าจิตคิดจะให้น่ะมีอยู่ ที่เรียกว่าจาคานุสติ คิดว่าถ้าเราพึงมีเราจะพึงให้ นี่การให้ถ้าให้การให้ก็มีผลไม่เสมอกัน ให้ทานกับผู้ที่ไม่มีศีล100 ครั้ง ก็มีผลไม่เท่ากับให้ทานที่กับท่านที่มีศีลแต่ว่าศีลขาดจะได้หนึ่งครั้ง ศีลมีเหมือนกันแต่ศีลขาดจะได้หนึ่งนะ ให้ทานกับผู้ที่เคยมีศีลแต่ศีลขาดแล้ว100 ครั้ง มีผลไม่เท่ากับให้ทานกับท่านที่มีศีลบริสุทธิ์หนึ่งครั้ง ให้ทานกับท่านที่มีศีลบริสุทธิ์100 ครั้ง มีผลไม่เท่ากับให้ทานที่กับท่าน ที่ปฏิบัติเพื่อพระโสดาปัตติมรรคหนึ่งครั้ง ผู้ปฏิบัติเพื่อพระโสดาปัตติมรรคก็หมายถึงว่าผู้นักเจริญภาวนา ตั้งใจจะเป็นพระโสดาบันแต่เป็นไม่ได้ยังไม่ถึง
สถานีวิทยุกองพลที่
อย่างนี้ท่านเรียกว่าผู้ปฏิบัติเพื่อพระโสดาปัตติมรรค
นี้ไปขอเชิญรับฟังการถ่ายทอดข่าว
ก็ถ้ายกตัวอย่างก็อย่างบรรดาท่านพุทธบริษัทที่มานั่งที่นี่ มีหลายคนที่ยังไม่ถึงพระโสดาบัน และมีหลายคนที่สงสัยว่าถึงแล้วมีหรือเปล่าไม่ทราบ สงสัยว่าเลยไปแล้วก็มี
สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย
สงสัยนี่แค่สงสัยนะ
ต่อไปเสนอข่าวซึ่งหัวข้อข่าวดังนี้
สงสัยว่าถึงแล้วก็มี
นายกรัฐมนตรีเห็นด้วยกับหลักการที่นักรถทุกชนิดต้องมีการประกันภัยบุคคลที่ 3 รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
ถ้า แล้วก็ไม่สงสัยว่าที่ยังไม่ถึงก็มีไอ้นี่ไม่สงสัย <laughs> ก็เป็นว่า
จะดำเนินการเพิ่มบทบาทของกระทรวงการต่างประเทศ
ท่านที่ปฏิบัติเพื่อพระโสดาปัตติมรรค
โดยเน้นหนักไปทางด้านเศรษฐกิจ
คือยังไม่เป็นพระโสดาปัตติมรรค
ผู้บัญชาการทหารบกมีความห่วงใยต่อปัญหาการค้ายาเสพติดตามแนวชายแดน
แต่ให้กับท่านที่ปฏิบัติเพื่อพระโสดาปัตติมรรค 100 ครั้ง
เนื่องจากเห็นว่าเป็นเรื่องที่อันตรายอย่างยิ่ง ต่อมวลมนุษยชาติ
ก็ยังมีผลไม่เท่ากับให้ทานกับโสดาปัตติมรรคจริงๆหนึ่งครั้ง
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมยืนยันจะทำหน้าที่ในการพยุงเกียรติศักดิ์ศรี
นี่ขอย่อ
ของสถาบันตุลาการ
ไปรวบยอดเลย
ให้เป็นที่พึ่งของประชาชนอย่างแท้จริง
ให้ทานกับพระอรหันต์100 ครั้ง
เครื่องบินขนส่งสิ่งของบรรเทาทุกข์ของสหรัฐ
ยังมีผลไม่เท่ากับถวายทานกับพ
ออกเดินทางไปยังกรุงซาราเจโวแล้ววันนี้ ต่อไปเป็นรายละเอียดของข่าว
ระปัจเจกพุทธเจ้าหนึ่งครั้ง
นายชวนหลีกภัยนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ถึงพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถว่า
ถวายทานพระปัจเจกพุทธเจ้า 100 ครั้งยังมีผลไม่เท่ากับถวายทานกับสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหนึ่งครั้ง
ตามหลักการแล้วตนเห็นด้วย
ถวายทานในสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า100
ซึ่งต้องมีการประกันบุคคลที่
ครั้ง
3 ส่วนจะเข้าสภาหลวงในวันจันทร์นี้
มีผลไม่เท่ากับถวายสังฆทานหนึ่งครั้ง
จะต้องแก้ไขในรายละเอียดปลีกย่อยหรือ ในประเด็นใดนั้น
ถวายสังฆทาน 100 ครั้งมีผลไม่เท่ากับถวายวิหารทาน 1ครั้ง
นายกรัฐมนตรีกล่าวว่า คงจะมีรายละเอียด เช่น การประกันบุคคลที่3 ล้วนๆ
หมดแค่นี้
หรือเป็นการประกันตัวเองด้วย
วัตถุทานนะ
เพราะเดิมกฎหมายดังกล่าว
ตอนนี้บรรดาญาติโยมพุทธบริษัท
และเสนอที่เสนอมาเบื้องต้น เป็นการประกันภัยค้ำจุนเป็นการประกันภัยบุคคลที่3เท่านั้น
ที่นั่งอยู่ที่นี่ทุกคนที่ยังไม่มาก็ตาม เคยถวายสังฆทานแล้วเกือบจะทุกคนนะมั้ง
ต้องมีการประกันตัวเองด้วย ซึ่งจะทำให้เบี้ยประกันสูงขึ้นหรือไม่ และกรณีของรถจักรยานยนต์ก็ควรพิจารณาว่าสมควรบังคับเพียงใด
หรือยังใครยังไม่เคยให้มีไหม ถวายสังฆทานก็ทำแล้ววิหารทานก็ทำแล้วทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าถ้าของที่นำมา
ซึ่งเรื่องดังกล่าวได้มอบให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ชี้แจงเรื่องนี้ อย่างไรก็ตามหลักการประกันบุคคลที่ 3ควรจะมีอยู่
เป็นสังฆทาน
เพราะว่าเมื่อเกิดอุบัติเหตุหรือไปทำความเสียหายกับผู้อื่น
ถ้าเป็นสตังค์เป็นเงินเป็นทองที่นำมาอาตมาก็ไปใช้ในส่วนสังฆทานด้วยวิหารทานด้วย
จะบอกว่าไม่มีเงินใช้ค่าเสียหาย ก็จะเป็นปัญหากับผู้เสียหาย
คือนำไปก่อสร้างเป็นวิหารทาน
แต่กรณีที่เบี้ยประกันควรเป็นเท่าไหร่
ท่านทำกันแล้ว
ควรประกันกับบุคคลกี่ประเภท ต้องมีการทบทวนอีกครั้ง
แต่ว่าทานทั้งหมดนี้จะเป็นวัตถุทาน
นายกรัฐมนตรีกล่าวว่า
ก็สามารถจะทำตนให้ทุกคนไปสวรรค์ได้
ในส่วนที่ทำให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อนอาจจะเป็นเบี้ยประกันที่ต้องจ่ายประจำทุกปี
แต่ว่าจะไปพรหมโลกได้หรือไม่ได้ต้องดูกันก่อน
และในส่วนของรถจักรยานยนต์ต้องยอมรับว่า
ถ้าจิตใจมั่นคงในทานจริงๆคือจาคานุสติ
ฐานะผู้ขับขี่รถดังกล่าวโดยทั่วไป การเสียปีละ600 บาทนั้นก็เป็นภาระเช่นกัน
จิตใจคิดว่าถ้าใครที่มีความทุกข์ขัดข้องในวัตถุต่างๆที่พึงใช้
แต่นั้นจะจำกัดขอบเขตเบี้ยประกันแค่ไหนอย่างไร ก็ขึ้นอยู่ที่ว่า
ถ้าไม่เกินวิสัยที่เราจะให้ได้เราจะให้
ประกันที่บุคคลกี่ประเภท มาทำให้เบี้ยประกันถูกหรือแพง
ถ้าเกินวิสัยที่เราจะให้ได้เราก็ไม่ให้แต่ตั้งใจว่าจะให้
สำหรับการตั้งรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงนั้น
ถ้าจิตใจทรงตัวแบบนี้ตลอดเวลา
นายกรัฐมนตรีกล่าวว่า เรื่องนี้ยังไม่มีการพูดกันว่าจะตั้งหรือไม่
แล้วก็ไม่คิดอยากได้ทรัพย์สมบัติของใครโดยไม่ชอบธรรม
เมื่อวานนี้ได้ชี้แจงในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีว่าการแยกงานจะมีรัฐมนตรีฝ่ายเศรษฐกิจ
อย่างนี้ถือเป็นฌานในจาคานุสติกรรมฐาน
ฝ่ายสังคม ขอให้หลังจากแถลงนโยบายแล้ว
ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วก็ไปพรหมโลกได้
ส่วนรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงอาจจะรวมอยู่ในด้านสังคมได้
นี่ว่าถึงทานนะ
ไม่จำเป็นต้องแยกกัน
นี่แต่ว่าการถ้าให้ถึงให้ทานในบรรดาแต่พุทธบริษัท
นาวาอากาศตรีประสงค์เสริมสิริ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศกล่าวถึงบทบาทของกระทรวงการต่างประเทศในช่วงที่ตนเข้ามารับผิดชอบว่า
ให้ทานก็ดีรักษาศีลก็ดี ก็ไปกันได้แค่สวรรค์กับพรหมโลก
เนื่องจากสถานการณ์ได้เปลี่ยนแปลงไปมาก บทบาทหน้าที่ของกระทรวงการต่างประเทศที่เคยดำเนินการเกี่ยวกับด้านที่การทูตนั้น
แต่ว่าถ้าเอาจริงๆถ้าทานสูงสุดไปนิพพานได้นั่นคืออภัยทาน
คงเป็นไปไม่ได้
นี่ทานที่สอง
จะต้องเพิ่มบทบาทของตัวเองเสียใหม่
ก็ได้แก่ธรรมทาน
เน้นหนักไปทางด้านเศรษฐกิจ เพื่อจะช่วยเสริมสร้างการดำเนินงานของกระทรวงต่างๆที่เกี่ยวข้อง
คำว่าธรรมทาน หมายถึงการให้ธรรมเป็นทาน
กับทางเศรษฐกิจ ให้มีขีดความสามารถสูงขึ้นหรือดีขึ้น
ให้ธรรมเป็นทานก็หมายถึงว่าการแนะนำคนอื่นให้เข้าใจในทาน
และบทบาทที่จะต้องปรับปรุงใหม่ของกระทรวงการต่างประเทศนั้น ต้องเน้นหนักไปที่บทบาทของเจ้าหน้าที่ข้าราชการของกระทรวง
การแนะนำบุคคลอื่นให้ละจากความชั่วไปพฤติความดี
ในการแสวงหาทุนหรือเทคโนโลยีสมัยใหม่
อย่างนี้เขาทำชั่ว
ที่สามารถช่วยพัฒนาประเทศได้
มันเป็นของไม่ดีเราแนะนำเขา
โดยเฉพาะการแสวงหาผู้ที่จะมาทำให้เศรษฐกิจของประเทศเจริญขึ้น
แต่การแนะนำก็ต้องระมัดระวัง
เกี่ยวกับความสัมพันธ์กับประเทศเพื่อนบ้าน
อย่าให้สะเทือนใจของบุคคลผู้รับการแนะนำเราแนะนำให้เขาละความชั่วประพฤติความดีแล้วเขาจะประพฤติดีได้ขนาดไหนก็ตามเป็นเรื่องของเขา
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศกล่าวว่า อาเซียนต้องยืนหยัด เพื่อทำงานกันต่อไป โดยเฉพาะด้านเศรษฐกิจ
แต่เราตั้งใจแนะนำอย่างนี้เป็นธรรมทาน
ส่วนประเทศเพื่อนบ้านที่มีแผ่นดินติดกันนั้น ตนมองว่าประเทศไทยเป็นจุดศูนย์กลางที่สำคัญ
ท่านที่มีกำลังใจเป็นธรรมทานอย่างนี้สามารถเกิดเป็นพรหมได้
ในการที่จะก้าวเข้าสู่ประเทศเพื่อนบ้านหลายประเทศ โดยเฉพาะประเทศในอินโดจีน
ถ้าเข้มแข็งจริงก็เป็นพระอรหันต์ได้เหมือนกัน
ประเทศไทยเป็นประตูผ่านที่จะเข้าไปสู่ประเทศเพื่อนบ้านต่างๆ ที่อยู่ในช่วงเริ่มต้นของการฟื้นฟูประเทศ
ตอนนี้ต่อไปอภัยทานอภัยทานตรงนี้มีความสำคัญมาก
และแม้ปัญหากัมพูชาจะยังไม่ยุติอย่างสิ้นเชิง แต่แนวโน้มนั้นปัญหาดังกล่าวสามารถแก้ไขได้
คำว่าอภัยคือไม่ถือโทษโกรธเขา
จึงเชื่อว่าปัญหากัมพูชาจะยุติลงได้ในไม่ช้านี้
ไม่หมายความว่าถ้าบุคคลใดก็ตาม
ซึ่งประเทศไทยควรให้การช่วยเหลือเพื่อให้ประเทศเพื่อนบ้านมีความเข้มแข็งในทางเศรษฐกิจ
มาทำให้เราไม่ชอบใจ เราก็ไม่จองล้างไม่จองผลาญ
ซึ่งจะเป็นการช่วยกันเสริมสร้างเสถียรภาพ
ไม่คิดโกรธเขาให้อภัยกับเขาถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาของคน
และสันติภาพในภูมิภาคอย่างมั่นคง
คือข้อติตามที่พระเจ้าทรงตรัสว่านัตถิโลเกอนินทิโต
เที่ยงวันนี้ที่สนามกอล์ฟทหารบก พลเอกพิมลวงศ์วานิชผู้บัญชาการทหารบก
คนไม่ถูกนินทาเลยไม่มีในโลก
กล่าวกับผู้สื่อข่าวถึงสถานการณ์ประชา การค้ายาเสพติดตามแนวชายแดนว่า
การถูกนินทาเป็นของธรรมดาธรรมดาของคน
เรื่องนี้ทางกองทัพบกถือว่าเป็นเรื่องที่อันตรายอย่างยิ่งต่อมวลมนุษยชาติ
ในเมื่อเขาทำให้เราไม่ชอบใจเราก็ปล่อยไปไม่โกรธเขา
ซึ่งกองทัพบกได้ให้ความร่วมมือในการปราบปรามอยู่เสมอ
อันดับแรกอาจจะสะเทือนใจบ้างแต่ไม่คิดจองล้างจองผลาญไม่คิดแก้ตัว
ส่วนเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับเจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดนนั้น ถ้าจะให้ทราบความเป็นมา
อย่างนี้เป็นอภัยทานจิตเป็นสุข
ก็ควรไปถามตำรวจตระเวนชายแดนเอง
ถ้าจิตของทุกคนเข้าถึงอภัยทานเฉพาะทานอย่างเดียวนะ
ต่อข้อถามที่ว่ามีนักการเมืองออกมากล่าวว่า มีข่าวจากสำนักข่าวกรองของกองทัพบกระบุว่าเป็นการหักหลังกัน
ไปนิพพานได้แน่ ถ้าคนที่มีอภัยทานมีอะไรบ้างผลที่พึงได้คือหนึ่ง
เกี่ยวกับเรื่องการค้ายาเสพติด ไม่ใช่จากกรณีปัญหากองกำลังติดอาวุธลอบโจมตีและไม่มีนักการเมืองอยู่เบื้องหลังแต่อย่างใด
ไม่ฆ่าสัตว์ สัตว์เล็กก็ตามสัตว์ใหญ่ก็ตามถ้ามารบกวนเรา
ซึ่งเรื่องนี้ผู้บัญชาการทหารบกกล่าวว่า
เราไม่ฆ่าอย่างยุงกัดแทนที่เราจะตีให้มันตาย
ความเป็นมาของเรื่องทั้งหมด ต้องไปถามทางตำรวจตระเวนชายแดน
ก็โบกให้มันไปเสีย
ว่าเป็นเพราะสาเหตุอะไร
อย่างมดกัดก็ปัดให้มันไปเสีย
ทั้งนี้เนื่องจากตำรวจตระเวนชายแดนเป็นผู้สูญเสียกำลังพล
อย่างนี้เป็นต้น
ย่อมจะทราบเรื่องดีเพราะผู้บังคับหน่วยจะต้องรับผิดชอบ
ก็ถึงเมื่อคนก็ตามถ้าหากว่าทำให้เราไม่ชอบใจเราก็ยกอภัยให้เราไม่โกรธตอบ
และ ต้องชี้แจงได้ว่าเป็นเพราะอะไร ต่อข้อถามที่ว่าปัญหายาเสพติดและปัญหาตามชายแดนมีการระบุว่าเจ้าหน้าที่ทางราชการเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนั้น
เราก็ได้ศีลข้อที่หนึ่ง ประการที่สองเราจะได้ศีลข้อที่สอง
ผู้บัญชาการทหารบกได้รับรายงานหรือยัง
คืออทินนาทาน
พลเอกวิมลวงศ์วานิชกล่าวตอบว่า
ของอะไรก็ตามยังมีค่ามากก็ตามมีค่าน้อยก็ตาม
เป็นเจ้าหน้าที่ที่เป็นทหารเราจะจัดการทันทีไม่น่ามีปัญหาเพราะได้บอกแล้วว่าอันตรายที่เกิดต่อมวลมนุษยชาติต้องช่วยกันปราบปราม
พอที่เราจะหยิบฉวยได้โดยเจ้าของไม่เห็นเราก็ไม่เอา ให้อภัยกับคนเผลอ ไม่หยิบของเขาไป
ท่านกำลังฟังข่าวจากสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย
ประการที่สามกาเมสุมิจฉาจาร
ขณะนี้เวลา 19 นาฬิกา
สิ่งใดที่เราควรจะละเมิดได้เราก็ไม่ทำเพราะมีจิตเมตตา
ผู้ประกอบการจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มหรือภาษีธุรกิจเฉพาะ
คนที่มีอภัยทานก็คือมีเมตตาหรือมีกรุณาทั้งสองประการเมตตาด้วยเมตตาคือความรัก
ต้องยื่นแบบแสดงรายการให้ถูกต้อง
กรุณาคือความสงสาร
ภายในวันที่ 15 ของทุกเดือนไม่ว่าจะมีรายรับหรือไม่ก็ตาม
ถ้ามีทั้งสองประการนั้นจึงจะมีอภัยทานได้
ผู้จดทะเบียนเสียภาษีมูลค่าเพิ่ม
ถ้าไม่มีเมตตาความรักกรุณาความสงสารแล้วก็มีอภัยทานไม่ได้
จากภาษีหาย หักภาษีซื้อ ยื่นแบบภพ30จากยอดเงิน
ในเมื่อมีเมตตาความรักกรุณาความสงสารอยู่
ยื่นแบบภพ 31และภาษีธุรกิจเฉพาะ
เราก็ไม่ละเมิดสิทธิในทรัพย์สินของเขาก็คนแล้ว
ยื่นแบบภพ 40
กรุงเทพมหานคร
หรือว่าคนรักของเขา
ยื่นณสำนักงานสรรพากรเขตท้องที่ที่สถานประกอบการตั้งอยู่
ต่อไปก็
ต่างจังหวัด
มุสาวาท
ยื่นณสำนักงานสรรพากรอำเภอ
เรามีอภัยทานเราสามารถจะงดเว้นมุสาวาทได้
หรือกิ่งอำเภอท้องที่ที่สถานประกอบการตั้งอยู่
คำมุสาวาทเป็นวาจาที่ไม่ดี
ตามที่มีผู้สงสัยว่าจากการประชุมสภาผู้แทนราษฎรนัดแรกที่ผ่านมา
ทำให้เขามีความเข้าใจผิด
โดยไม่มีพระราชกำหนดนิรโทษกรรม
เขาอาจจะมีทุกข์จากคำพูดของเราก็ได้
และพระราชกำหนดแก้ไขพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการตุลาการ
ฉะนั้นคนที่มีอภัยทานจึงไม่ทำ
เข้าสู่การพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎรด้วยนั้น
พอมีเมตตาความรักกรุณามีความสงสาร
ก็เห็นว่ารัฐบาลยังไม่ได้แถลงนโยบายและยังไม่ได้ถวายสัตย์ปฏิญาณตน
ต่อมาก็การดื่มสุราและเมรัย
และนี้เป็นการให้สัมภาษณ์ของนายมารุต
เราให้อภัยกับเจ๊ก
บุนนาคประธานสภาผู้แทนราษฎรเช้าวันนี้
เฮ้ยตกทรง เจ๊กพายเรือขายเหล้ามาเราให้อภัยไม่ได้แวะ
ที่วัดบวรนิเวศ
คือผมมีความเห็นว่ารัฐบาล
สงสารแกจะเสียเวลา
ยังไม่ได้
เยอะไหมล่ะ
แถลงนโยบาย นะครับแล้วก็ยังไม่
คือเราก็ไม่กินเหล้าเพราะอะไรไหม
ปฏิญาณตนรับตำแหน่ง
ให้อภัยกับตัวเราเองด้วยให้อภัยกับคนที่บ้านด้วย
เพราะฉะนั้นก็ ต้องรอให้ปฏิญาณตนซะก่อน ผมคิดอย่างนั้นนะฮะ
ถ้าเรากินเหล้าเนี่ยสตางค์มันเปลือง
ก็หลักการเนี่ย ก็ควรจะเป็นรัฐบาลที่
แทนที่ทางบ้านจะซื้อกับข้าวกับปลาและของใช้มาใช้มันก็หมดไปเพราะเหล้าซะก่อน
จะเข้ามาบริหารงานก็จะได้ ตัดสินใจว่าจะเอาอย่างไรเกี่ยวกับพระราชกำหนดทั้งสองฉบับนี้
มันก็เป็นของไม่ดี
แล้วซึ่งผมเห็นด้วยความสุด จิตใจว่า
กรวมความของท่านบรรดาญาติโยมพุทธบริษัท
น่าจะสภาเก่า
รู้จักการให้ทาน
นะครับ ไม่น่าจะต้องมาแถลงในสภาใหม่
การเจริญกรรมฐานของบรรดาญาติโยมเนี่ยก็มุ่งกันอยู่สองอย่าง
ไม่ได้ก็ไม่มีอะไรหรอก แต่เมื่อ ไม่เกิดปัญหามันก็ยอมนะ
คือหนึ่งอย่างน้อยที่สุดเราจะไม่ตกนรก
ฝ่ายค้านจะเอาชนะได้จะไป โหวตกันไปโหวตกันมาก็จะเสียน้ำใจไม่มีปัญหาอะไร
อันดับที่สองสูงสุดก็คือไปนิพพาน
นอกจากนั้นก็เรื่องอื่นก็แก้ไขได้
ฉะนั้นสิ่งที่ป้องกันนรกขั้นแรก
แก้ไขได้มันมีปัญหาว่าผมยังไม่อาจจะจำชื่อ
หรือเป็นทางเดินของก้าวไปหานิพพานก้าวแรกก็คือทาน
สมาชิกสภาไม่ ได้ทั้งหมดนะเพราะคนใหม่ก็มีและบางท่านไม่ได้นั่งในที่ของท่าน
ทานการให้บรรดาแต่พุทธบริษัทเป็นของไม่ยากนัก
อย่างเช่น ท่านสสประพงษ์เนี่ยท่านรู้จักอย่างดีเนี่ยแต่นั่งในที่ของท่านนั่งข้างหลังสุดบางทีนะ
แต่ว่าจงอย่าลืมว่าพระเจ้าทรงตรัสว่าจงอย่าให้จนทั้งตัวเองมีความเดือดร้อน
ก็ลำบากหน่อย นั่นมันก็ต้องมีผิดพลาดกันบ้างก็ต้องแก้ไขกันไปครับผมไม่ถือสาอะไร
เพราะที่ถ้าบังเอิญเราไม่ให้เอง
ถ้าเกิดอีกการมองว่า
ยกทรง
ครับ
พอพูดได้ไหม
ท่านแบบยอมอ่อนข้อให้กับฝ่ายค้าน
ครับ
ถ้าเราไม่ให้ทานเองเราจะไปสวรรค์ได้ไหม
ฝ่าย การ สภานี่อาจจะ
ไม่ได้ครับ
ไม่ราบรื่นเท่าที่ควรนะคะ
ของฉันได้
ท่านมองไงบ้าง
ครับ
ผมมองว่านัดแรกนี่ครับ
ค้านพระไตรปิฎกก็ได้
คือถ้าผมจะ
ฮะ
ค้านพระไตรปิฎก
ใช้วิธี
ไม่ใช่ค้านพระไตรปิฎกมีในพระไตรปิฎกนะ
ว่า ควรจะพิจารณาในวันหรือไม่นะฮะ
องค์นี้ไม่ค้าน
ฝ่ายรัฐบาล
โอ้
ไม่
ก็คงจะชนะ
ไอ้ค้านนั้นไม่ค้านดีไม่ดีก็จับโยนไปเลย
ฝ่ายค้านความยังเสียความรู้สึกนะวันแรกก็จะเกิดเอาชนะฝ่ายค้านไม่สะดวก
มีเรื่องในพระไตรปิฎกในวิมานวัตถุ
ก็เลย
โอ้
โอนอ่อนผ่อนบ้าง
มีนางฟ้าคนหนึ่งมีวิมานใหญ่โตมาก
ถ้าต่อไปก็คง ว่าไปตามเกมเพราะว่านั่นมันขัดใจกันในเรื่อง
ถ้าเป็นวิมานสวยมากวิมานหลังใหญ่นะ
ถ้าเรื่องไม่มีอะไร
ครับ
ไม่มีหลังเล็กๆสำหรับนั่งเล่นอีกสองหลัง
ต่อไปคงไม่มีปัญหาอีก ไม่เป็นไรครับนี่เป็น
นั้นในบริเวณวิมานในเขตวิมานก็มีสวนต้นดอกไม้ต้นไม้สวยสวน
ยกแรกนะเรื่องที่มันสวยงาม ที่จะ
และดอกไม้ก็เป็นเพชรนะ
ก็มีครับผมคุยไม่ได้แล้วก็ไม่ดีที่สุดจะรักษาการให้เป็นตามข้อบังคับ
สวยสดงดงามมาก ก็พอดีพระอรหันต์องค์หนึ่ง
ตามข้อบังคับ
ท่านไปเที่ยวสวรรค์เห็นจะเป็นโมคคัลลาละมั้ง
กระทรวงวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อมจะ
ครับ
ไม่พลาดองค์นี้นะ
ประสานกับกระทรวงอื่นที่มีส่วนสนับสนุน
ครับ
ถ้าไปวิมานหลังนั้นเขาก็แปลกใจว่าเมื่อวันวานนี้ไม่มีวิมานหลังนี้
เป้าหมาย นายพิสารประสาทสาธร รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อม
แต่วันนี้มันมีขึ้นมาได้ยังไง
กล่าวถึงนโยบายใน
ไปยืนดูวิมานก็สวยมากใหญ่มากใหญ่เป็นพิเศษ
แต่ว่าเราพูดถึงกระทรวงที่โทษ
หลังเล็กก็สวยบริเวณก็สวยต้นไม้ก็สวยสวยหมด
ที่น่าสนใจ ที่สุดนั้นแต่ว่าทุกกระทรวงเราต้อง
ก็เลยถามเจ้าของ
13กระทรวงเนี่ย
ถามว่าใครเป็นเจ้าของวิมานหลังนี้
เราดี ยังไม่พอ เรากระทรวง
ปรากฏว่าวิมานหลังนั้นมีบริวารถึง 5,000 คน
แต่เราพูดถึงเรื่องการพัฒนาคุณภาพชีวิต หรือเทคโนโลยีหรือวิทยาศาสตร์
มีลูกน้องมากนะ ถามว่าใครเป็นเจ้าของวิมาน
คุณภาพชีวิตเนี่ยมัน 13กระทรวงเราไม่ได้กระทรวงเดียว
เขาก็ชี้ดูว่าคนนี้เป็นเจ้าของวิมานแต่งตัวสวยมากร่างกายสดสวยงดงามมาก
แต่เราคงจะต้อง เน้นบางส่วนที่เราจะต้องเร่ง อย่างเรื่อง
ท่านถามว่าพระกินิดูก่อนน้องหญิง
ซึ่งกระทรวงเกษตร
อยากจะทราบว่าในสมัยที่เธอเป็นมนุษย์
ซึ่ง
เธอทำบุญอะไรไว้จึงมีวิมานหลังใหญ่ด้วยวิมานหลังเล็กด้วยก็สวยสดงดงามมาก
ทำไง จะมาสนับสนุนได้อย่างไร โดยเฉพาะยิ่ง
ตัวเองก็สวย
อย่างของใหม่เนี่ยการสนับสนุนกันยังไงเพราะฉะนั้น
บริวารก็มาก ยายคนนั้นก็ตอบว่าไงทราบไหม
เราคงจะมีการประสาน
ไม่ทราบ
ยกทรง
งานทุกๆกระทรวง
ว่าไม่ทราบ
แกตอบว่าตั้งแต่เกิดมาไม่เคยให้ทานเลย
ความสำคัญ ต่อ
โอ้โห
บทบาทของกระทรวงวิทยาศาสตร์
จำให้ดีนะญาติโยมนะ
เทคโนโลยีพลังงาน
ครับ
ต่อไปชาติหน้าจะอดตายจะไม่รู้นะ
รัฐมนตรี
ถ้ามาลงไปเป็นมนุษย์อดตายเนี่ยอย่างคนนี้นะ
หลังจากที่เราแถลงนโยบายเสร็จแล้วนี่
แต่ถ้าว่าอาศัยที่เคยเป็นเพื่อนกับนางวิสาขา นางวิสาขาแต่ท่านสร้างวิหารก็ใหญ่ใช่ไหม
ดิจิตเคยบอกว่า
ใช่ครับ
ถวายทานก็มาก
จะมีข้อฝากท่านสองข้อด้วยกันนะฮะ
นางวิสาขาก็ดีแต่
ในกระทรวงนี้มีหน่วยงานซ้ำซ้อนอย่างเช่นเรื่อง
นางวิกตะก็ดีสองคนนี้ ถ้าเข้าไปในเขตวิหารไอ้มือจะว่าจะอาหารและเภสัชไม่มี
บัญญัติเลยเนี่ย
โอ้โห
ว่าจะฝากกับท่าน
ต้องมีคนหิ้วไปเสมอตอนเช้าก็มีอาหารตอนก่อนเที่ยงก็มีอาหาร
ไปจริงๆ
หลังจากเที่ยงแล้วก็มีเภสัชที่พระจะฉันได้
ผมเชื่อพี่น้องผม
วันเที่ยวติดไปทุกวัน
เสนอแน่ แนวทาง
จึงมีบุญใหญ่แต่ว่าคนนางฟ้าคนนี้แกเป็นเพื่อนกับนางวิสาขา
ได้ดีที่สุด
แกโมทนาอย่างเดียว
โอ้โห
ขอเวลาสัก
นางวิสาขาท่านจะทำอะไรก็ตามแกโมทนายินดีด้วยทุกอย่างแต่ไม่ทำไม่ลงมือทำ
ท่านนี้ท่านสนใจปัญหาสิ่งแวดล้อมไหนเป็นพิเศษ
อ๋อ
ตอนนี้ไอ้เวลาที่แกตาย
ปัจจุบันนี้สิ่งแวดล้อมอะไรก็ตาม
จิตใจของแกก็ไปนึกถึงมหาวิหารเข้า
ดีนะฮะ
โอ้
นึกถึงพระพุทธเจ้านึกถึงพระสงฆ์นึกถึงมหาวิหาร
ไม่ว่าจะ
ก่อนจะตายนะ
จังหวัดเงี้ย
ครับ
แล้ว
ว่าเราเองไม่เคยสร้างแต่เราโมทนา
ภัยแก่ ทั้ง
บุญส่วนนี้จะมีกับเราหรือไม่
ฝ่ายอุตสาหกรรม หรือฝ่าย
ยังแค่สงสัยนะ
ครับ
ผมจะสนใจใน
แต่มั่นใจว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรคือพระพุทธเจ้าแต่บอกว่าพระปัตตานุโมทนาใหม่ก็มีผล
ด้านนี้
สีชังนี้ต้องการรื้อฟื้น
กับเรา ก็ตายในเวลานั้นพอดี
ขอให้คิดหน่อยเถอะ
ก็พอดีไปเกิดเป็นนางฟ้าตามที่กล่าวมาแล้ว
มองเห็นแต่ไอ้ภาพสีชัง
นี่เป็นว่าคนที่ไม่ให้ทานเลยก็สามารถเป็นนางฟ้าได้นะ
ครับ
แต่อย่ากลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกนะ
ไปศึกษา
เป็นไงฮะ
อดตาย
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
อ๋อ
ไม่ต้องห่วง
ยืนยันในการเข้ารับตำแหน่ง
ตามที่พระเจ้าทรงตรัสว่าพระพุทธกัสสปท่านเคยเทศ
ทำหน้าที่ ศักดิ์ศรีของสถาบันตุลาการให้เป็นที่พึ่ง
ครับ
พระสมณะโคดมอ้างพุทธกัสสป
นายสุวิทย์ คุณกิติรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
ท่านเคยเทศแต่บอกว่าบุคคลใดที่เคยให้ทานแต่ผู้เดียว
เรื่องนี้จริงๆแล้วเนี่ย
ไม่ชักชวนบุคคลอื่น
ผมมารับหน้าที่นี้เนี่ยก็คงจะต้องทำหน้าที่ในการที่จะ
บุคคลคนนี้เกิดเป็นชาติหน้า จะมีทรัพย์สมบัติมากแต่ขาดบริวารสมบัติ
เกียรติ ศักดิ์ศรี
อ๋อ
ของสถาบันตุลาการ
ขาดพวกพ้องนะ
ครับ
ให้ดีที่สุดเพราะว่าสถาบันตุลาการ
บุคคลใดมีแต่ชักชวนบุคคลอื่นให้ทำบุญให้ทำทาน
ท้ายของประชาชนนะครับ
แต่ตนเองไม่ทำ
แล้วผมเองอยากจะเรียนว่า
เกิดไปชาติหน้าจะมีพรรคพวกมากแต่ขาดทรัพย์สมบัติเป็นคนจน
เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ นะครับที่ผมจะต้องทำหน้าที่รักษาสถาบัน
ถ้าผู้ใดให้ทานเองด้วยชักชวนบุคคลอื่นด้วย
ให้ มีเกียรติมีศักดิ์ศรีแล้วก็พี่น้องประชาชน
เกิดไปชาติหน้าจะเป็นคนรวยมากและยังมีพรรคพวกมาก
แท้จริง ด้วยความเป็นธรรมแล้วก็เที่ยง
ถ้าผู้ใดไม่ให้ทานเองด้วยไม่ชักชวนบุคคลอื่นด้วย
เพราะฉะนั้น ผมอยากจะเรียนว่า
เกิดไปชาติข้างหน้าจะยากจนแล้วก็ไม่มีพวก
ในเรื่องการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้เนี่ยรัฐบาลต้องรีบ
อย่างนางฟ้าคนที่ว่าเมื่อกี้นี้ก็เหมือนกัน
ช่วยกันทำ
ครับ
ถ้าแกไปนิพพานได้ก็ไปเถอะถ้าไปไม่ได้กลับมาชาติหน้าอดแน่
ต่อความข่าวทางการศึกษาแห่งชาติครับ โดยในนโยบายการศึกษาบางส่วนของรัฐบาลนี้
โอ้
นี่ฉันไม่ได้แช่งแกนะ
ต้องการให้มีการขยายโอกาสทางการศึกษาให้กับประชาชนในชนบท
ครับครับไม่ได้แช่งเพราะเมตตาอยู่แล้ว
แช่งอะไรเล่าก็เป็นตามความเป็นจริง
มากขึ้น พร้อมกับเพิ่มงบประมาณซื้อวัสดุอุปกรณ์ทางการศึกษาเพื่อให้ความรู้แก่ประชาชนในชนบทอีกด้วย
อย่างกับนางอานันทเศรษฐีไงล่ะ
ครับ
ทั้งนี้จากการให้สัมภาษณ์ของนายสังทองศรีทเรศรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการและประชาสัมพันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์ของกรมประชาสัมพันธ์
อานันทเศรษฐี คนนี้เกิดมาแล้วเป็นลูกมหาเศรษฐีมีทรัพย์ 80 โกฏ
โอ
ใน้โอกาสเป็นประธานเปิดงานประเพณีแข่งเรือยาว
เฉพาะเงินนะ
ครับ
ที่อำเภอกมลาไสย
ทองและเพชรต่างหาก
จังหวัดกาฬสินธุ์วันนี้
แกก็ว่านั่งนึกในใจว่าทรัพย์สมบัติทั้งหลายทั้งหมด ที่เรามีอยู่นี่ ไม่มีใครให้เรา นอกจากปู่ย่าตายายของเราสะสมไว้ คนอื่นไม่เคยให้ แกก็เลยไม่ยอมให้ทรัพย์สินกับใคร
อ่า
ขึ้นที่ว่าทานนิดหนึ่งไม่ยอมให้เลย แต่ก็ไม่ขาดศีลแต่เป็นคนไม่มีศีลนะ
ครับ
เป็นคนไม่มีศีลและเป็นคนไม่ขาดในศีลด้วยแปลกไหม
งงนะวกไป
งงเลย
ครับ
คือไม่เคยสมาทานศีล แต่ไม่ละเมิดในศีล ไม่ได้ตั้งใจรักษาศีลใช่ไหม
ครับ
คือไม่เคารพพระไตรสรณคม พระพุทธเจ้าก็ไม่เคารพพระสงฆ์ก็ไม่เคารพแต่ไม่ปรามาส แต่ว่าจะไปลักไปฆ่าใครเขาก็ไม่ต้องฆ่าเขามีทรัพย์สมบัติมาก ถ้าฆ่าคนเพื่อทรัพย์สินนะไม่มีใช่ไหม
ครับ
จะไปขโมยเขาก็ไม่ต้องมีทรัพย์สินมาก ทำการเมสุมิจฉาจารก็ไม่ต้อง มุสาวาทก็ไม่ต้องโกหกใคร ถ้าขอทานมาขอแกบอกคำเดียวไม่ใช่บอกไม่มีแกบอกฉันไม่ให้แก ถ้าบอกไม่มีนี่โกหกใช่ไหม
ทางด้านนายโกวิท วรพิพัฒน์
อ๋อ
ปลัดกระทรวงศึกษาธิการเปิดเผยว่า
บอกฉันไม่ให้แกทรัพย์สมบัติปู่ย่าตายายฉันสะสมไว้หมดเรื่องกันไป
คณะกรรมการอำนวยการยกระดับการเรียนการสอนภาษาไทยได้มอบหมายให้กรมวิชาการกำหนดแนวคิด
สุราก็ไม่ดื่ม ก็รวมความว่าความชั่วไม่มีความดีไม่ปรากฏ
และหาวิธีการที่จะสร้างนิสัยรักการอ่านแก่เด็ก
<coughs> สองอย่างร่วมกัน
เพราะพบว่าเด็กสมัยนี้อ่านภาษาไทย8-9
อ๋อ
ความเพื่อให้ได้ความ
ตอนนี้พอตายจากความเป็นคน
นอกจากนี้ยังเห็นควรให้โรงเรียนแต่ละแห่ง
ก็ไม่ลงนรก
จัดตารางเวลาให้นักเรียนเข้าห้องสมุดอย่างน้อย
สวรรค์ก็ไม่ไป
อ้าว
สัปดาห์ละ1 ชั่วโมง
ไปไม่ได้
ซึ่งก่อนหน้านี้ได้สาธิตกรมวิชาการไปศึกษาว่า
ไม่มีทานไม่มีศีลไปไม่ได้นะ
โอ้ครับ
ตามมาตรฐานแล้วห้องสมุดในโรงเรียนประเภทใดเป็นจำนวนเท่าไหร่
นรกก็ไปไม่ได้เพราะไม่มีบาป ก็ไปเกิดเป็นลูกของขอทาน
เพื่อจะได้ปรับปรุงทั้งห้องสมุดนอกระบบโรงเรียน
โอ้โห
ในระบบโรงเรียนและห้องสมุดของวัด
ไม่ปฏิสนธิในลูกขอทาน
เพื่อให้น่าสนใจที่จะเข้าอ่านหนังสือและศึกษาหาความรู้
พอรุ่งขึ้นเช้าคณะขอทานนี่เขาเป็นคณะใหญ่
ปลัดกระทรวงศึกษาธิการกล่าวว่า
โอ้โห
แม่
คณะกรรมการได้เสนอให้นักเรียน
คณะแม่ก็ไปกับพวกขอทานด้วยกัน
ชั้น จะต้องอ่านหนังสือนอกเวลา
วันนั้นทั้งวันไม่มีใครให้อะไรเลย
มีการศึกษาไม่น้อยกว่า 6 เรื่อง
โอ้
เพื่อส่งเสริมให้เด็กรักการอ่านมากขึ้น
หัวหน้าขอทานก็แปลกใจคิดว่าคนกายดีจะเกิดขึ้นได้ในหมู่ของเรา
และพิจารณาเห็นว่า ขณะนี้ทุนสอนภาษาไทยมีเพียงพอก็จริง
รุ่งขึ้นอีกวันนึงก็แบ่งเป็นสองพวก
แต่แผนงานนั้นมีมากเกินไปจนแทบไม่มีเวลาผลิตงานของเด็ก
พวกที่แม่ของเด็กไปด้วยไม่มีใครให้
จึงได้เสนอให้ครูรวมตัวกันทำกิจกรรมที่เป็นการประหยัดเวลา
แต่พวกที่แม่ของเด็กไม่ได้ไปเขามีคนให้
เช่นการจัดประกวดเรียงความเกี่ยวกับภาษา
อ๋อ
จนทั้งเขาจัดแยกไปแยกไปจนต้องเหลือหนึ่งคนนะ
ไทย นอกจากนี้ อยากให้สื่อมวลชนทำคอลัมน์เกี่ยวกับภาษาไทย
โอ้โห
ไปสายก็หนึ่งคน
ซึ่งตอนนี้เคยมี
แต่แม่ของเด็กไม่ได้อะไรเลย
ปัจจุบันไม่มีแล้ว คราวนี้มาเรื่องความปราบทางด้านธนาคารบ้างครับ
เขาก็รู้ว่าเด็กที่มาเกิดในท้องนี่ต้องเป็นคนที่ขาดความดี
โดยกรรมการผู้จัดการใหญ่ธนาคารไทยพาณิชย์กล่าวถึงกิจการไม่ใช่ธนกิจ
จึงบอกแม่ของเด็กบอกว่าเธอจะอยู่ที่นั้นไม่ต้องไปหาพวกเขาหาเลี้ยงแทน
ซึ่งรัฐบาลจะจัดเก็บพัฒนาภาษีว่า
ต่อมามาถึงเวลาแกคลอด
เกณฑ์ประกาศข้อกำหนดออกมาในเร็วๆนี้
แกคลอดออกมาแล้วรูปร่างสวยมาก
เป็นการที่ตกหล่นมากกว่าข้อกำหนดจัดเก็บภาษีธุรกิจตามปกติ
โอ้สาธุ
ทุกคนเอาเลย
เพื่อกระตุ้นให้ธุรกิจด้านไม่ใช่ธนกิจในประเทศ
สาธุแปลว่าดีแล้วนะ
ก็เห็นว่าสวยก็เลยรับไปก่อน
เปิดกว้างขึ้น และแข่งขันกับสิงคโปร์ได้
เอาก็สวยที่ ตามบาลีจะบอกเหมือนปีศาจคลุกฝุ่น
หลักการจัดเก็บภาษีธุรกิจประเภทนี้คาดว่าจะดำเนินการได้ใน
เอาไปเลยยกทรง
กลับประตูน้ำดีกว่า
นายโอฬารเขตสวัสดิ์กรรมการผู้จัดการใหญ่ธนาคารไทย
ปีศาจด้วยนะ
กล่าวว่า
แถมคลุกฝุ่นอีกด้วยนะ
โอ้โห
มันสวยจัดเกินไปเพราะขาดเมตตาบารมีไอ้คนที่จะสวยนี่มีเมตตาบารมี เมตตาทำให้คนสวย
โอ้
อย่าลืมนะ
ครับครับ
อย่างยกทรงเห็นใครก็เมตตาเรื่อยใช่ไหม
จะ กี่ยวกับเรื่อง อัตราภาษี
<laughs> ระวังให้ดีนะ
ที่
มาโทษฉันไม่ได้นะ
สถาบัน
ครับ
เมตตาให้มีขอบเขต
IMF จะต้อง
ครับ
จ่ายในรูปแบบต่างๆ ซึ่งเข้าใจว่า
แล้วต่อมาเม่อเธอโตขึ้นมาแล้ว
ตาม ข่าวที่ปรากืฏในอดีตเนี่ย ท่านรัฐมนตรีชุดก่อนได้พยายามจะ
ถ้าวันไหนถ้าลูกออกมาแล้ววันไหนแม่ไปขอทานเอาลูกไปด้วยไม่มีใครให้
การเก็บภาษี จาก รายได้ที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจ DIBF เนี่ย
ถ้าไม่เอาลูกไปก็มีคนให้
ในลักษณะที่ผ่อนปรน
เมื่อโตพอเดินได้พอได้ว่าสัก
กว่าธุรกิจ
3-4 ขวบไปมั้งใช่ไหม
ตามปกติ
ครับพอเดินได้ครับ
แล้วก็ ที่ผ่อนปรนเพื่อให้สามารถแข่งขัน
หลังจากนั้นแล้วเวลาขอทานต้องไม่เอาลูกไป
กับการเก็บภาษีในธุรกิจทำนองเดียวกันที่สิงคโปร์
เธอก็หยิบเอากระเบื้องแตกๆแก้ของที่ภาชนะขอทานนะมันดีไม่ได้ใช่ไหม
เพราะฉะนั้นก็คงจะเป็น
ครับ
จะไม่จนพอ
แรง กระตุ้นที่จะทำให้ธุรกิจประเภทนี้
ใส่มือให้บอกเธอจงไปตาม ทางของเธอ
ขยายตัวในอัตราที่
แม่ก็อยู่ของแม่เธอก็ไปจากแม่
สูงขึ้นมากในประเทศไทย
พอแม่ไล่แกตายจากเขาไม่คนยกทรง
ในช่วง ระยะ อนาคตอันใกล้นี้
โอ้
ก็เหมือนคนหลับแล้วตื่นขึ้นมาใหม่
นอกจากที่จะเปิดโอกาสให้
ครับ
พอแม่ไล่เธอก็นึกได้ว่าเราเคยเกิดเป็นมหาเศรษฐีอยู่ที่เมืองโน้น
ไทย สามารถประกอบธุรกิจ นี้ได้แล้ว
โอ้
ก็จะมีการอนุญาตให้
ความรู้สึกเกิดขึ้นใช่ไหม
ครับครับ
ธนาคารต่างประเทศ
ไอ้คนตายจากคนเกิดเป็นคนเนี่ยเหมือนคนหลับแล้วตื่นขึ้นมา
มาเปิด OBU หรือ
อ๋อ
มันจำได้ทุกอย่าง
ว่า
ความจำยังเหมือนเดิมอยู่
BIBF
ก็เดินตรงไปบ้าน
ในประเทศไทยด้วย
พอดีไปถึงเวลาเช้าพระเจ้าพระอานนท์ไปบิณฑบาตพอดี
ส่วนการแข่งขันในส่วนนี้จากสถาบัน ทั้งธนาคารไทยและธนาคารต่างประเทศก็
อ๋อ
แกจะเข้าประตูในประตูก็ไม่ยอมให้เข้า
คงจะ เพิ่มขึ้นมาก พร้อมๆกับโอกาสธุรกิจ
เพราะแกตายแล้วลูกชายก็เป็นมหาเศรษฐีแทนนะ
ที่จะขยาย ขึ้น
ครับ
เป็นต่อตามตัวครับ
ในประตูไม่ยอมแกก็จะเข้าก็บอกไปบ้านของแก
อ๋อ
พอดีพระพุทธเจ้าเห็นเข้าถามอานนท์
ขอเชิญร่วมทำบุญมหากุศล
เห็นอานันทเศรษฐีไหม
เพื่อขยายโรงพยาบาลชุมชนในเขตทุรกันดาร
อานนท์ก็เดี๋ยวสั้นเลยขอบอกไม่เห็นพระเจ้าค่ะ
ตึกสงฆ์วัดธาตุอนุสรณ์พระอาจารย์มั่นภูริทัตโต
ท่านถามว่าเธอเห็นเด็ก
โดยมีสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเป็นองค์ประธาน
ที่รูปร่างคล้ายๆปีศาจคลุกฝุ่นไหม อานนท์บอกว่าเห็น
และดำเนินการโดย
เพราะนั่นแหละ
กระทรวงสาธารณสุข
อานันทเศรษฐี
ติดต่อบริจาคได้ที่
อานนท์เธอจะบอกในประตูให้ไปบอกมหาเศรษฐีลงมาบอกลูกชายลงมา
ธนาคารกสิกรไทยและธนาคารสหธนาคารจำกัดทุกสาขาทั่วประเทศตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
เขาก็ไปตามคำสั่งพระพุทธเจ้า ถ้ามหาเศรษฐีที่เป็นลูกลงมาแล้ว
ขณะนี้เวลา 19:19 น.
พระเจ้าบอกว่าเด็กคนนี้คือพ่อของเธอ
ต่อไปท่านจะได้ฟังข่าวต่างประเทศ
โอ้โฮ
เครื่องบินจัดส่งสิ่งของบรรเทาทุกข์ของ
เขาจะเชื่อได้ยังไงล่ะ
ครับ
สหรัฐสองลำได้ออกเดิน
เจ้าโทจะเชื่อไหม
ไม่เชื่อครับแบบนี้
ทางจากสนามบิน
พระเจ้าพระเจ้าเถอะนะ
ในนครแฟรงก์เฟิร์ตของ
ครับ
ไม่เกินพอดีไปเด็กอายุไปถึง5 ขวบ
เยอรมนี มุ่งไปยังกรุงสราเจโว
ก็รูปร่างมือปีศาจคุกฝุ่น
นครหลวงของบอสเนียแล้วเมื่อเวลา 10 นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่น
ตายไปไม่กี่ปีก็ยังจำได้อยู่จะจำพ่อได้เลยนะ
เจ้าหน้าที่ของสำนักงานข้าหลวงใหญ่เพื่อผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาติกล่าวว่า
เขาก็ไม่เชื่อ พระเจ้าจึงบอกกับเด็กว่าท่านอานันทเศรษฐี
เครื่องบินทั้งสองลำ กำหนดจะบินถึงกรุงสราเจโว
ทรัพย์สมบัติที่ยังเธอก่อนที่เธอตาย
ในเวลา 11:30 น.
แต่เธอไม่ได้บอกให้ลูกชายรู้มีไหมที่ฝังไว้แต่บอกมี
หรือ 18:30 น. ตามเวลาในประเทศไทย
ไปตามฉันมา
เจ้าหน้าที่กล่าวด้วยว่าในวันนี้จะมีการส่งเครื่องบินไปบอสเนียอีกสองลำ
เขาก็ให้คนตามไป พอถึงแกชี้บอกตรงนี้ตุ่มเงินขุดก็พบเงินพอดี
เครื่องบินของสหรัฐ จะส่งมอบสิ่งของให้แก่ประชาชนที่
โอ้โฮ
ตรงนี้ตุ่มทองขุดแล้วพบทองพอดี
ตกค้างในกรุงสราเจโว และจากนั้นจะบินไปยังกรุงซาเกรบ
ตรงนี้ ตุ่มแก้วตุ่มเพชรนะ
นครหลวงของโครเอเชีย
ครับ
เพื่ บรรทุกสิ่งของกลับไปยังกรุงซาราเจโวอีกครั้งหนึ่ง
ชี้ตรงไหนมีตรงนั้น พระเจ้าก็เลยบอกว่าเพราะอาศัยที่พ่อของเธอขาด
กองกำลังของเซอร์เบียโครเอเชียและบอสเนียในกรุงซาราเจโว
ทานบารมี จึงเป็นอย่างนี้จงเลี้ยงพ่อของเธอเขาก็ยอมรับเลี้ยงนี่ได้พระเจ้านะ
ได้ให้คำมั่นเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่า จะไม่โจมตีทางอากาศหรือใช้ระบบการป้องกันทางอากาศของบอสเนียเฮอร์เซโกวีนา
ที่เป็นว่าการให้ทานบรรดาญาติโยมพุทธบริษัท
ในระหว่างที่มีการจัดส่งความช่วยเหลือทางด้านมนุษยธรรม
มีความสำคัญมากชาตินี้เรามีขนาดนี้
หากได้รับการแจ้งล่วงหน้าเป็นเวลา 24 ชั่วโมง
แต่ว่าคนทานสูงสุดวัตถุทานนอกจากวิหารทานนะก็ มีสังฆทาน
ประธานาธิบดีจอร์จบุชของสหรัฐได้ให้คำมั่นกับผู้นำตุรกีว่า
วิหารทานนี่จะเป็นปัจจัยเรามีบ้านสวย
จะสอบสวนอย่างจริงจังในกรณีที่ขีปนาวุธของสหรัฐ
น่าอยู่นะ สังฆทานจะเป็นคนรวย
โจมตีเรือพิฆาตของตุรกี
ตามพระบาลีท่านบอกว่าคนที่ถวายสังฆทานแล้วครั้งหนึ่งในชีวิต
และทำให้ลูกเรือของตุรกีเสียชีวิต 5 คนและบาดเจ็บอีก 15 คน
แล้วเราไม่เคยให้อีกเลยนะได้ครั้งเดียวนะ
ในการซ้อมรบระหว่างสหรัฐกับตุรกีในทะเลเอเจียนเมื่อคืนวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา
ตายแล้วจากความเป็นคนไปเกิดเป็นเทวดาบ้างนางฟ้าบ้าง
เรือบรรทุกเครื่องบินสหรัฐ
เมื่อลงมาเป็นมนุษย์
ชื่อซาราโตกา ได้ยิงขีปนาวุธไปยังหอบังคับการเรือของตุรกี
ดินแดนแห่งใดที่เต็มไปด้วยความทุกข์ ความยากไร้หรือยากจนจะไม่เกิดที่นั่น
ชื่อโมเวเนต ผู้เชี่ยวชาญกล่าวว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นโดยบังเอิญและเป็นการผิดพลาดของบุคคลไม่ใช่ความผิดพลาดทางเทคนิค
ดินแดนแห่งใดมีความอุดมสมบูรณ์คือเป็นคนรวยเนี่ยจะเกิดทุกชาติเป็นคนรวยจนกว่าจะเข้านิพพาน
และกัปตันจิมมิเชลของเรือพิฆาต
นี่สังฆทานครั้งเดียวนะ
แค่ครั้งเดียว
ตุรกีกล่าวว่า
ครั้งเดียว
การยิงขีปนาวุธไม่ได้อยู่ในกำหนดการของการซ้อมรบและขีปนาวุธดังกล่าว
ถ้าหลายครั้งน่ากูจะไปไม่ถึงมันหนัก บุญหนัก
จัดเตรียมไว้ยิงต่อต้านขีปนาวุธด้วยกัน
ถ้าหลายครั้งก็ต้องเกิน 80โกฏ
และอากาศยานเท่านั้น ไม่ใช่เพื่อไว้ยิงเรือใด
ครับ
มหาเศรษฐีเขาตั้งต้นใน
ๆประธานาธิบดีบุชได้แสดงความเสียใจและเสนอความรับผิดชอบในกรณีดังกล่าว
เงิน 80 โกฏ ถ้ามีเงินถึง 80 โกฏเรียกมหาเศรษฐี
ต่อประธานาธิบดีเตโอซาน
ถ้ามีเงินถึง40 โกฏขึ้นไปเรียกอนุเศรษฐี
และนายกรัฐมนตรีสุไลมานเดมิเรลของตุรกี
ถ้าหลายครั้งก็เป็นเงินก็เรียกมาวิสาขาไง
และให้คำมั่น จะดำเนินการสอบสวนอย่างจริงจังและสมบูรณ์แบบด้วย
ทางวิสาขาถ้ากูจะนับโกฏไม่ได้
ที่กรุงอังการาประชาชนตุรกี
อรบรรดาญาโยมพุทธบริษัททั้งหลาย
ได้ไว้ทุกข์ให้แก่ผู้เสียชีวิต
พูดไปพูดมาวันนี้อยู่แค่ทานก็พอ
ในกรณีดังกล่าวและเจ้าหน้าที่ของตุรกี
ครับ
ถ้าพูดมากไปจะจำไม่ได้
กำลังหาสาเหตุว่า เหตุใดเรือบรรทุกเครื่องบินซาราโตกา
วันนี้ท่านทั้งหลายตั้งใจมาเจริญพระกรรมฐาน
จึงยิงขีปนาวุธโจมตีเรือพิฆาตของตุรกี
จะให้ทานก็ดีรักษาศีลก็ดีภาวนาก็ดี
สหรัฐและตุรกีกำลังอยู่ในระหว่างซ้อมรบร่วมกัน
ความมุ่งหวังพระเจ้าคือต้องการทุกคนไปนิพพาน
ในฐานะประเทศสมาชิก ขององค์